เราอยู่
บรรยากาศได้มากพี่
หน้าบ้านล้างแล้วนะ
ไปพวกเรา
ตอนนี้ผมจะ
นี่เลยนะครับผม ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้เรามากันสี่คนนะครับ นี่ก็จะมีพี่ตั๊กแล้วก็เพื่อนเบสแล้วก็ GX2 นะครับผม
เออพูดง่ายๆมันสอนมันทำหัวแตกมากเลย
นะรอบที่แล้วเนี่ยสอนเนี่ยได้มานะครับผม
ที่ที่ชอบ
เจอ
ที่ชอบ
คนเต้นนะครับ เฮ้ย สอน
อะไร
ตรงนั้นที่เป็นศพใช่ไหม
ต้องเจอ
ใช่ใช่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรา
ไม่
เจอเป็นศพแล้วงั้นอ่ะ
จะ ไปดู
มันมีคนตั้งอะไรอยู่
เหมือนมีคนตั้งอะไรอยู่ไม่รู้นะ
ตั้งขวดน้ำขวดอะไรเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วนะ
ใช่ ตอนนี้ก็หกโมง
ตอนนี้มืดมากนะเรามากันตอนตอนยังไม่มืดมากเนี่ยเรามากันตอนมืดหลายรอบ
รอบที่แล้วมึงมานี่เจออะไรวะสอน
เวตาหรืออะไรไม่รู้แหละมันเต้น
มันเต้นใช่ไหม
ใช่ที่มาสอนตอนนั้นจะไทยสอนด้วย
โอ้ย คนบ้าเปล่าวะ
มีใครอยู่ไหมครับ
มีสิจ้าหนู
สวัสดีครับ
เจออะไรบ้างสอน
นี่ขนาดช่วงเย็นนะทุกคน
ไม่เจอ ไม่เจอแต่ขอเช็คห้องนี้แป๊บหนึ่งให้หาทางเปิดประตูหน่อยดิว่าประตูนี้แม่งต้องมีแบบดวงวิญญาณหลบอยู่ข้างหลังอะ
ใช่เหรอ
ห้อง
โหแล้วก็ดูสังเกตดิพี่พี่ๆเหมือนโดนไหม้อ่ะพี่ตั๊ก
นี่ไงที่สอน ที่บอกรอบที่แล้วอะเนี่ยที่เป็นรอยไหม้เลยอะเหมือนมีแบบเหมือนประตูโดนเผาเลยอะ
อืม
โอ้ยแต่ก็ไม้อยู่ที่เดียวนะตรงเนี้ย
เผาก็ไม่ว่าว่าข้างในห้องอะมีอะไรพิเศษแน่ เพราะว่าแบบเขาเอาปูนโบกเลยอะ
ใช่ มันเอาปูนโบกเป็นปูนใหม่นะทุกคนไม่ใช่ปูนเก่านะ
ปิดตายแล้วนะห้องนี้
ใช่มันโดนปิดตาเลยนะ
ไม่มีกรประตูด้วยนะ
ต้องมีพิธีกรรมอะไรอยู่ข้างในห้องอะ
ไม่รู้ข้างในมี
เบลลองเคาะดิ เฮ้ย ได้ยินไหม
สอน
มีเสียงเคาะกลับ
ใครครับ สวัสดีครับผม
ต้องการความช่วยเหลือไหมครับ
มีมีข้างในเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยสอนเย็นเย็นเย็น
มันเปิดไม่ได้เลย
ต้องการความช่วยเหลือไหม คนที่อยู่ข้างในอ่ะ
หรือว่ามีคนอยู่ข้างในวะ
ถ้าต้องการเอาอย่างนี้ถ้าต้องการความช่วยเหลือช่วยเคาะกลับมาหน่อย เดี๋ยวพวกผมจะพังประตูเข้าไปครับ
เฮ้ย
พังประตูเข้าไป
จะพังยังไงวะเนี่ย
จะพังได้แล้วพี่
มันต้องการความช่วยเหลือไง
โอ้ย
อะไร
เจ็บขา
มันโบกปูน
โคตรแข็งอะสอน
มันโบกปูนไว้
โบกปูนไว้ใครจะไปทำได้อะ
เอาไงดี
เอาไงก็ลองดู
แต่มันมีเสียงเรียกหรือว่ามีเสียงเคาะเนี่ยนะ
เออ
อืม
มันไม่มีเสียงเรียกหรือว่าอะไรนะ
ใช่
อีกทีหนึ่งดิ
เสียงเคาะแล้วรู้เลยนะ
ถ้า ถ้าเป็นคนเขาก็ต้องพูดแล้วแหละ
ใช่ไง
หรือว่าไม่ใช่คนวะ
เนี่ย
มีเสียงเคาะกลับ
มันมีเสียงขอกลับนะทุกคน
ผีแหละผีหลอกแหละ
ผีหลอกก็แหละ
ดูทางนู้นนะดูข้าง ในหน่อยดิ
ไปข้างในเหรอ ไป
ใช่มีอะไร
ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ในบ้านร้างหลังนี้นะครับ ถ้าท่านยังมีอยู่จริง ช่วยปรากฏตัวออกมาให้พวกเราทั้งทั้งหมดได้เห็นหน่อยครับ เบสนำไป
ไปเลย เดี๋ยวประกบหลังให้
มึงเห็นอะไร
กินโคตรแรงเลยอะ
กินอะไร
กลิ่นอะไร
กินอะไรไม่รู้พี่กินโคตรแรงเลย
อือหือ
กินอะไรตาย
เมื่ออะไรตายไม่รู้สักอย่างหนึงอะพี่
โห ทุกคนโคตรเหม็นเลย
มึงเหม็นอะไรวะ
ผมต้องเดินถอยอะ
ไม่ได้กินเหรอ
ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
เป็นเป็นหวัดวันเนี้ย
กินมันขึ้นแล้ว
ไม่จมูกกูไปดมอันนี้มากูไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอะ
ไปดมแล้ว
ก่อนนี่อะไรวะมันเป็นอะไรฮะเขาติดอะไรไว้
ฮะ
เขาติดอะไรไว้
เป็นกระจกอะ
เนี่ยเหรอ
ใช่เหรอ
อืมใช่
เหมือนคราบเลือดไหลลงมาหยดหยดติ้งติ้งติ้งเลยเนี่ย
ลายเขาสวย
เนี่ยเจอปะเลือดดำ เหมือนเลือดดำอะ
เลือดดำเหรอ หมาดำมาวะ
ประตูล็อกนะ
มาดำพี่
ไม่รู้สิ
มาดำคงไม่ปีนกำแพงหรอกนะ
เนี่ยประตูนี้ก็เป็นประตูปริศนานะสอน
อืม
มันล็อก
ไม่รู้ว่าข้างในนี้มีอะไรนะ
มีใครอยู่ข้างในบ้างครับ
เปิดไง
ไปดูหลุมศพกันดีกว่า
เบ๊ะเป็นไร
เออดูข้างในนี่นะ
มาดูหลุมศพนะ
เบรกเข้าไปดูตับแกก่อนไหม
เข้าไปดูอีกเหรอ
หาเข้าไปดูไหม
ลงลำบากมากบอกเลยนะทุกคน เอาไงก็ลองดูไป ไหน
เผื่อๆไอ้เผื่อๆไอ้คนไอ้ผีที่เราเจอเผื่อๆวันวันนี้เราจะเข้าไปเจอข้างในก็ได้ เราต้องตรวจดูเราต้องเช็คดูให้หมด
จัดไป จัดไป
ๆเอาเลยครับลูกพี่
เอาก่อนเลยนะ
อะ
ลงไปเลยไปรัวไม่ต้อง
ถือกล้องให้ไหม ลงมาให้หมดอะอะ มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันนะทุกคน
จัดไป ไปทุกคน
บ้ามาคอแม่อะบ้ามาคอ
มามาเลย
สอน ไปพี่ตักลง
ไปตามผมทุกคนไม่ใช่ยายผมนะ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
โอ้ย
โอ้โห พี่ตักตัวสูงอะ
โอเคทุกคน ถึงละ
ตัวสูงไม่ต้องกระโดดแล้วสอน ส่วนเราเนี่ยตัวเตี้ยต้องกระโดดนะ
โอ้ ไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างโอ้ยลงลำบากด้วยโอ้โห
มี
มีอะไรไหม
เนี่ยเป็นรอยเลือด
อ้อย
รอยเลือด
แป๊บนึงนะทุกคนผมขอตั้งกล้องไว้นี้ก่อนนะครับ
แน่เลือดตรงนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลือด
อ่า อะไร
ตัวของแท้นะ
มันคือรอยเลือดนั่นน่ะ
ใช่อะ อุ้ย เออ
ตกใจอะไรวะ
ตกใจเบสอาย
เรื่องทั้งนั้นเลยนะ
โอ้โหรอยเลือด น่าจะเป็นประตูที่ว่าปิดอยู่นะ
หืม
เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะสอน
ดังมาจากข้างบนเหรอ
อ่า
ดังมาจากตรงนี้ ใครเคาะบอกวะ
ใครครับ
ขออะไรล่ะ ถือไฟฉาย
ปิดไฟดิ
เงียบไปแล้ววะเฮ้ยโอ้โหมืดตึ๊บเลยวะ
มืดตึ๊บ
เดี๋ยวกูลองคอทีนะ
เคาะ
เงียบเลยวะ
เมื่อก่อนเนี่ย ที่เรามานี่เราเจอตุ๊กแกแล้วไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วสอน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
เร็ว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 
ไปหนึ่ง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 ดิไปหนึ่งดิไปหนึ่งดิอ้าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาถือดิ
ขึ้นกันลำบากลงกันลำบากพับเปอร์
อ่า
อะ
เร็วเร็ว
พักมัน
ตักขึ้นมาเฮ้ยแล้วกระเป๋ากูหายไปไหนวะสอนเบส
เมื่อกี้ เมื่อกี้เราอยู่ประมาณตรงนี้ เหมือนว่ามีคนกระทืบตรงนี้เปล่า
นี่กระทืบจริง
ใช่ไหม
เออทำไมกระทืบเบาทำไมเราได้ยินข้างในโคตรดังอะ
กระเป๋าหาย
ไปแอบมาวะฮะ
สอน กระเป๋าหาย
กระเป๋าใครหาย
กระเป๋ากูก็เหมือนกันสอน
ดูเอ้ยนี่ของกู
เนี่ยกระเป๋ากูหายครับทุกคนกระเป๋าผมหายนะครับทุกคน
กระเป๋ามึงหาย
นี่ก็กระเป๋าเพื่อนผมหายแล้วนะ
ใช่ระวังไว้ตรงเนี้ย
เฮ้ยก็ผม
ของพี่ตาก็หาย
ตอนผมมาตรงนี้นะวนหาจริง
อะจริง
ขึ้นมาไม่เห็นเลยเนี่ย
ใครเอาไปวะ
มึงเห็นไหมดำๆอะเงี่ยมเลยอะ
เฮ้ย โอ้โห
อุ้ยตกใจเลย
มันทุกคนเห็นปะ
มึงเห็นไหมตรงท้องมันที่เป็นรูนะกูแทงอะเอามีดแทงอะ
เฮ้ยสอน
เหมือนว่าศพมันขึ้นอืดมันเริ่มโผล่ขึ้นมานะ
มือ ฝ่ามือมันโคตรชัดอะ
พวกกูปิดไม่มิดอะ
คือมันทั้งทั้งตัวมันยังไม่แบบยังไม่สลายนะยังไม่ย่อยเลยนะ
มันไม่ย่อยตักไอ้พวกที่มันเล่นมนต์ดำคุณใส่พวกเนี้ย
นี่นะโอ้คนดูมือดิ
ใช่
อืม
มือชัดมาก
โอ้ยดำเมี่ยมเลยอะครับ
แล้วเหมือนเหมือน
ลำเนียม
ทุกคน
มีคนเหมือน
แห้งแกลก
เห็นไหมหน้าหน้ามันอะหน้าที่หน้ามันอะ
มีคนเอา เหมือนมีคนเอาของมาไหว้เลยนะขวดนมมีนมแล้วมีนมมีขวดน้ำเปล่า มีธูปด้วยมันธูปจะดับไปเลยนะนี่ดูดูคนดูมือดิเฮ้ย เสียงไฟ
เนี่ยนี่ประเด็นสอน กระเป๋ากูหายอะ
กระเป๋ามีอะไรบ้างสำคัญมาข้างใน
ก็มีพวก power bank ใส่ชาร์จเนี่ย
โอแบงค์อะไร วะ
ใครขโมยไปวะ
ลงไปดูข้างล่างดีกว่ามั้งวะ
กระเป๋าพี่ตาก็หายใช่ไหม
ใช่โอ้โห
อืมสูงเอาเรื่องอยู่เด้อ
อืมขาเจ็บ
ไอ้สอนนี่ชอบจะโอโย
เจ็บขาด้วย
อืม
อ่า
ขาผมก็เจ็บด้วยนะครับ
อึ๊บ
เดี๋ยวกระโดดลงไปตรงนี้
อ่ากระเป๋าหาย
ไปดูดีกว่าปะ
อ้าว
อืมจะจะมากเลยงานนี้มึงเอ้ย
หืม แต่มีกลิ่นอยู่
ใครเอาอะไรมาเนี่ย
มีกลิ่นอยู่
มีทั้งนม แล้วก็น้ำเปล่านะทุกคน
ทุกคนดูให้เห็นไหมนะเบสเห็นไหม
ไม่ต้องเข้าไปใกล้นะเหม็น
เหม็นจริง
กลิ่นหืมอันนี้เหรอวะที่ที่ได้กลิ่นจากห้องในห้องอะ
อืม
อันเนี้ยเหรอ
ไม่รู้ว่ากลิ่นอันนี้แหละน่าจะกลิ่นนี้หรอไม่รู้
พุ่งอยู่นี่แหละเดี๋ยวกูเข้าเอง
อ๋อมึงระวังไว้ไอ้จับมันมั่วซั่วนะมึง
หืม
นี่เป็นไม้เท้านะพี่นะไม้เท้าแบบนี้พี่ๆเห็นไหม
เฮ้ย เพิ่งบอก เพิ่งบอกไปว่าอย่าเพิ่งจับเลยมั่วซั่ว
ไม้เท้าแบบนี้มันเป็นไม้เท้าที่ผู้เฒ่าผู้แก่ใช้กันนะครับ เวลาพี่ๆ เวลาผมพาพี่ๆไปตามสุสานเนี่ย
ใช่
พี่ๆจะเห็นกันเต็มเลย แบบนี้เขาแขวนไว้ตรงหลุมศพแบบนี้
เขาแขวนไว้ทำไมอะ
ใช่
เขาก็เป็นของของคนแก่ไง เขาเสียชีวิตแล้วเขาก็ไม่ใช้ต่อเขาก็แขวนไว้
อ๋อ อืม
อืม
ไหนทำท่าเดินดิเฮ้ย
จะขอสื่อสาร ผมจะสื่อสาร เอ่อ ผมจะทำสมาธิแล้วลองสื่อสารกับวิญญาณดูนะครับพี่ๆนะ
จะ
อะอะสอนลองดิเฮ้ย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 สอนสอนเป็นไร
ได้สื่อสารได้
เฮ้ยทำไมสอนนิ่งวะทำไมมันนิ่งไปอะ
ตักถือเครื่องนี้คอยซ่อนนะโทรศัพท์มันหนักมาก
เจ้าของดวงจิตดวงวิญญาณ เจ้าของหลุมศพหลุมนี้นะครับ ถ้าท่านยังอยู่ ถ้าดวงวิญญาณท่านยังวนเวียนอยู่ในบ้านร้างหลังนี้ ได้โปรดปรากฏตัวออกมาให้พวกเราทั้งหมดได้เห็นด้วยครับ
เฮ้ยสอนเป็นไร ฮะ ฮะ เฮ้ย
ใคร เอ้ย มันใส่กระเป๋าเราเหรอ
มึงทุกคนเห็นไหมนะ เฮ้ย
ใบไม้บางว่ะ
ใครวะเนี่ย
เดินหนีไปนะครับทุกคน
เฮ้ยมันใส่กระเป๋าเลยเบสกระเป๋า
มันใส่กระมันเอากระเป๋าเราอะ
เฮ้ยเอากระเป๋าขึ้นมาเว้ย
เฮ้ยทุกคนทำอะไรไม่รู้เมื่อกี้
มันเอากระเป๋าเรานะพี่ตั๊ก
ใช่เข้าบ้านไปแล้วนะครับทุกคน
เมื่อกี้กระเป๋านะกระเป๋าไอ้เบสเมื่อกี้เนี่ยมันกระเป๋าเรา
มันตัวอะไรวะเมื่อกี้
อืมก็เอากระเป๋าแขวนไว้ที่หน้าอกมันนะ
คนบ้าเปล่าวะ
ไม่แน่ใจนะคนบ้า
เออ
มันไม่ใช่ผีธรรมดากูว่านะ พวกอสุรกายอะไรเงี้ย
โคตรผีเลยใช่ไหม
พี่
เป็นโคตรผีเลยเนี่ยมาจากไอ้ไอ้หลุมตรงนี้เลย
พี่หรือคนบ้าไม่รู้นะ
ไอหลุมเนี่ยนะ
อืม โคตรผีเลยอสุรกายตัวเนี้ย
เนี่ยนะ
โห เอากระเป๋าเราไปเฉยเลย คนบ้าหรือผีนั่นแหละ
ตามตามไปดูปะ
ตามไปดูดิ
ก่อนที่มันจะหนีไปไกลถือดิขึ้นมา
ขึ้นลำบากจริง
หาง่ายๆไม่ดีกว่าเหรออืม
สอนชอบไอ้ที่ลำบากเออ
ๆเอาสอนกระเป๋าหน่อยใบลอง เอา
เอามา
ช่องกระเป๋าหน่อยใบลอง ไป ขึ้น
ไหวปะ
อึ๊บ
ถือให้ไหม
โอ้ความสามารถเฉพาะตัวนะทุกคน
ขึ้นมา
อืมกูอยากได้
ตรงไหนวะ
ได้ปะ
ระวังนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวส่องดูที่ข้างในมีอะไรปะ
ขึ้นมาเลย
อืม
บอกเลยว่า
ลำบากได้แหละนะทุกคน
ระวังลองมาข้างหลังนะ
เฮ้ย
ลองดูดีๆสอง
ใช่เลยทำมาแป๊บเดียวไม่มีอะไรแล้วมีของเลยนะตอนนั้นทำเดินแล้วนะ
ฮะ
ทำเดินแล้วนะ
ไม่ถึงไอ้
อุ้ย พี่ตั๊กกระเป๋าเรา
อ้าวนี่กระเป๋ากูนี่หว่า
เออ
เขาไปหลบในห้องน้ำเปล่า
อะไร ไม่รู้แหละ ทุกคน เอากระเป๋าก่อนแล้วกัน
มาล็อกตลอดเลย
เปิดไม่ได้ครับทุกคน
ใช่ เอากระเป๋าก่อน
มีอะไรหายวะ
อันนี้ครับทุกคน นี่ก็ปกติปิดอยู่นะ
สะพายก็เดินไปด้านนี้หาย
สะพายไว้เดี๋ยวมันให้อีกรอบหนึ่งนี้
โอ้โหดีไฟฉายไม่หาย
เออ เริ่มมืดนะทุกคนหกโมงละ
เริ่มจะมืดมากหกโมงกว่าแล้ว
โมงกว่าแล้วนะจะทุ่มแล้วนะรถขึ้นไม่อยู่นะสามโมงสองโอ้มันขึ้นอยู่ขาว
แล้วคนเมื่อกี้ไปไหนวะ
ขาวโอ้ย
เฮ้ยข้างคาวโอ้โหครับเต็มเลยคน
สดเลยมีนะลูกห้องห้องเดตานะ
อืมว้าวต้องออกข้างหัว
สอน กูเจอตัวอะไรไม่รู้
อะไร
เนี่ย
เอาเฮ้ยต่อเฮ้ย
ใครอะ
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ มันเป็นตัวอะไรเฮ้ย มันเต้นด้วย ตอนมันไม่รู้ว่าทำพิธีกรรมอะไรวะสักอย่างวะ
คนบ้าแบบว่านั่นน่ะไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ย
เหมือนคนบ้าเลยนะ
ไอคนนี้ที่มันเอากระเป๋าไว้เนี่ย
เออเฮ้ย
อืม
ไอ้บ้า
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรวะน่าบ้า
นะท้าเทด้วยมึง
สอน มึงยอมมึงยอมได้เหรออย่างเงี้ย
สอน
เอาเอาจอน
เหมือนที่มึงเจอรอบที่แล้วเปล่าวะสอน
เอาเรื่อยๆเว้ย เฮ้ย ไอตัวนี้แหละ เนี่ยรอบนั้นที่กูมาไอสอนกูเจอไอตัวนี้แหละ
มึง มึงมึงใครวะเฮ้ย
เหมือนคนบ้าเลยพี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผีแล้วมั้งส
สอนมึงโชว์สเต็ปยกเอวให้ดูเลย
เดี๋ยวดิมึงหน้าสุนัขขวานมาให้กูโชว์สตรงสเต็ปอะไรเหรอตั๊ก
สภาพแบบเนี้ย
มึงอย่าไปยอมเนี่ยมันตกลงมาเต้นเรื่องทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างยังวะ
ฮะ
สอน ได้ข่าวว่าเอลดีไม่ใช่เหรอ โชว์หน่อยดิ
โอ้โหบ้าอะไรล่ะหน้าสุนัขขวานนะ
โชว์พี่พี่เพื่อนๆหน่อยดิเอาเลยสอน
เฮ้ยมันมันเอาใหญ่แล้วมันเอาใหญ่แล้วนี่
จับเลยจับเลย
มันเอาใหญ่แล้วนะดูดิ
คนบ้าเปล่าวะเฮ้ย
เอ้ย เอวมึงโยกได้แค่นี้เองเหรอวะ
เฮ้ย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 สอนมึงท้ามันนะดูดิ เฮ้ย
สอนกูว่าไม่เต็มบาทเลยนั่นน่ะ
คุณไม่มันมันใช่ผีเหรอวะตัวเนี้ย
จะเหลือพระเหรอ มันผีเหลืออะไรเนี่ยแหละ
พี่หรือคนบ้า
ผียุคใหม่ไง ผียุคใหม่มันก็เต้นได้
โอ้พี่ยุคใหม่เต้นได้ผมว่าไม่ใช่
เฮ้ย
ยุคนี้ยุค 4G แล้วนะเว้ยสอน
แล้วผมว่าคนบ้า
มาดิ กูจะแข่งกับมันสักยกหนึ่งดิ
สอน มึงอย่าไปยอมสอนกูกูกูไม่ยอมอะกูอะสอนขอบ
ไม่ยอม วัดกันไปเลย
อันนี้อันนี้มึงจะเต้นแข่งกับมันเหรอ
กระเป๋าเลย
เออ
ไหนดูดิ
มึงมีแรงแค่นี้เหรอวะ มึงเต้นแรงๆดิ
เฮ้ยระวังนะระวังเดินล่วงนะ
ผมว่ายังไงก็คนบ้าพี่
คนบ้าชัวร์
คนบ้า
คนบ้า
ไม่ใช่ผีแน่นอนนะทุกคน
มึงขโมยกระเป๋าเราไปด้วย
เออ
มึงลูกเต่าให้กูดูหน่อยได้ไหม
ผี
เฮ้ยโหมันกบค้างเฮ้ยเฮ้ยโหสอนมันเอาจริงว่ะสอน
โอ้โหย
มึง
ฮะ
ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่พี่นะน่าจะเป็นคนบ้าแหละ
คนบ้าสอนชัวร์มันฟังเรารู้เรื่อง
น่าใช่คนบ้านะทุกคน
สอนมึงเอาไง
แต่คนบ้าแม่งน่าจะคนบ้าเด็กอะน่ารักว่ะมึงดูดิดูตัวมันดิ
เออมันท้าสอน
ฮะ
มันท้า
เออกวักมือเรียกด้วยเอาเลยสอนอย่ายอม
มันกวักมือเรียกกู มันกวักมือเรียกกูเหรอเมื่อกี้
ใช่
เออ
เออ
โอ้ยอย่ายอมกวักมือเรียกเลย
สอน
มาดิ มาดิ
สอน
หืม
เป็นแบบนี้เอ่อสี่ธัญญาก็ไม่รับหรอก จริง
เหรอ
บ้าแบบเนี้ย
มันท้ามึงมาสอน
ท้ากูเหรอ มา
ไหนไหนเอวเด้งนี่เอวเด้งนี่
ขอดูสเต็ปมึงก่อนได้ไหม มันเต้นอะไร มันเต้นอย่างนี้เหรอ
มึง
ก็มันบ้า
มึงโชว์เอวมันดูสอน
เดี๋ยวกูไม่เต้นท่านี้ให้ดูเลย เฮ้ย
เฮ้ยมันทำตามมาเฮ้ยสอน
ดูคนบ้า
มันผิวป่ะวะ
มันมันทำท่านี้อะ
หลวงพ่อมาร้องเคยเรามาเชียว
มึงผิวกว่าสอนมึงไม่มึง
ฮะผิวไม่พอว่ะ
มึงผิวโอ้โหมึงไม่ผิวเลยวะ
ขอดูหน่อยได้มึงมึงกับกูใครผิวกันวะมา
มาดูดิมาดิ โอ้โห
เอา
มันผิวกว่าวะ
มันผิวจัดเลยอะ
ไปจับตัวแม่งเลย
จับแม่งเอาเอ้ยอ้าวเดี๋ยวนี่แล้วไอ้ไอ้หนุ่ม
เอาเดินหนีแล้วสอน เก็บกระเป๋าไปตามดิ
อ๋อมึงอย่ายอมมึงไปตามคอลลาเจน
มา
เอาไปตัก
มาให้ได้ไปตามคอลลาเจน
เอาไปตักไปใช้
เอาไปใช้ให้มันมึงตามคอลลาเจนมามึงชอบไอดอลเลย
คนบ้าชัวร์นะทุกคน
ผมว่าไม่ใช่พี่น่าจะเป็นคนบ้านะ
ไม่ใช่ผีนะ ยังไงยังไงก็คนบ้านะทุกคน
ไม่ใช่ผี
เฮ้ย
เจอเปล่า
ไม่เจอ
อ่า
อ่า
เอา
คนบ้าหายมันใช่คนบ้าจริงเปล่าวะเมื่อกี้ก็เจอต้นไม้
มันหายตัวขนาดนี้มันจะคนบ้าได้ไงวะ
คนบ้ากระโดดกำแพงครับพี่
มันหายอ้าวเฮ้ย
โอ้ยมึงนี่เร็วจริงๆนะ
ไปนู่นอีกละเมื่อกี้มันเดินมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
มันหายตัวไป
เออ
โอ้โหย
มันไม่ยอม มันยังท้าว่ะ
มันช้าเลย เบะอ้าว มันกวักมืออะ
สอนมันกวักมือมึงอะ
มึงอยากมึงเกินไปละ
มึงจะไปยอม
มึงจะมึงจะอยากมึงเกินไปละ
เออมึงจะไปยอมอะไรอย่างเงี้ย
บางทีมันก็อยากมันเกินไป
ไม่ได้ ของมันยอมกันไม่ได้ของเงี้ย
ไหน
ของนี้มันยอมกันไม่ได้ว่ะ
อันนี้ อันนี้
มาดิ
อันนี้บ้าคนบ้าอีกดู
นี่บ้าคนบ้ากันทุกคน
มาดิ
นู้นคนบ้านี่คนไม่เต็มนะดูทุกคนดู
โอ้ดูคนบ้า โอ้ โอ้ดูนะคน
ดูดู สอนไม่ยอม อันนี้หนักกว่า อันนี้ไม่เต็ม อันนี้ไม่เต็มนะ
มาดิ
โอ้
สัตว์เอ้ย
ดู
โอ้โหคนบ้าก็คนสุดยอดเลยครับโอ้โห
เฮ้ยมันผิว มันผิวกว่าว่ะเฮ้ย มันผิวกว่า
ยอมเธอสอน
สอนมันบอกได้แค่นี้เหรอ
ฮะกูไม่ยอม
อันนี้เอวแข็งแล้วด้วย
มันบอกได้แค่นี้เหรอ
เอวแข็ง
เอ้ยเอ้ย
มันทำไมวะ
โอ้ มันบอกได้
สอน ว่าเราไปจับตัวมันดีกว่ามั้ง
หืม ไอ้หนู
ไปส่งสี่ธัญญาดีกว่า
มึงอยู่งั้นนะ เดี๋ยวจะไปหา อยู่งั้นนะให้ไปหา
อายคนดูมากเลยตอนเนี้ย
เอาไง เอาไง
เอาไงสอน
จับแม่งเลยปะ
จะจับมันยังไงเรา เราอยู่ตรงนู้นหามาตรงนี้มันก็หายตัวไปตรงนู้น เหมือนมันหายตัวได้อะ
อืม ไวมากเลยนะ
อืม
ไปดูลองไหมลองไปดูลอง
แน่จริงมาหาพวกกูดิมาเลย
ไม่เอา มันจะ มันจะบินมาเปล่าวะนะ บินมาเลย
มึงก็มาดิ
โอ้ยอืมไม่แดกเอ้ยอืมเอาไงไงเอาเอาเอาไงไงสอน
มาดิ
เออเอ้ยสอนมันสู้เว้ย
โอ้คนบ้าแม่งของจริงอะรันลุยลุยเร็วลุยวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
เฮ้ย ถ้ามึงไปไล่มาไหนฮะจับฝั่งนู้นเลย
เดี๋ยวไปดักฮะ เดี๋ยวไปดัก
ใช่ครับทุกคนเฮ้ยมันลงมาในรูนี้วะ
หายว่ะพี่ตั๊ก
จับแล้ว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 เอาเฮ้ย
อะไร ทำไมทำไมเราวิ่งไปเมื่อกี้ไม่เจอวะ
ตัวอะไรวะ
ดูแล้วไม่รู้แม่งเมื่อกี้จะกระโดดเกาะผม
ไม่เจอจริงเหรอ
เจอบ้าแล้วไม่เจอห่าเลย
ไม่ทีแรกกูวิ่งไปกูไม่เจอระวังมันทำร้ายมึงนะมึง
โอ้ จะกระโดดเกาะผม
ระวังมันทำร้ายนะสอน
หายไปแล้ว
เกือบไปแล้วนะครับทุกคน
มันตรงคนบ้า
เมื่อกี้กระโดดเกาะผมเกือบโดนเลย
เป็นคนบ้าเหรอ
สอน
ฮะ
ไปไหนละ
ไปไหนไม่รู้แต่พวกกูถอยก่อนดีกว่า
ไป
มันตึงเกินไปแล้ว
เป็นคนบ้าเหรอวะ
ถอยก่อนถอยก่อน
เมื่อกี้มันเกือบจะทำร้ายเราละ
ทำไม
เกือบแล้วเกือบไอ้นี่ผมแล้ว
ถอยก่อนเลยถอยก่อน
พากันพี่ตั๊ก
กระเป๋ากระเป๋าพี่อะพี่ชาย
เฮ้ยอยู่กับพี่ตั๊กละ โอเคพี่ คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้เราทั้งสี่ด้วยนะครับพี่ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไป